สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสาวกาแฟกับวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ตอนนี้ก็พาทุกท่านมาเดินเล่นยามเย็นนะคะ แถวทุ่งนานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะคะ ทุกคนพระอาทิตย์ก็ยังจ้าอยู่นะคะ ดูเวลาผิดไหมเนาะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเอาที่ทุกคนสะดวกนะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มืดไปไหมคะเนี่ย ดูเหมือนมันหน้าจอจะมืดเลยนะคะ ทุกคนจะต้องไปด้านนี้นะถึงจะสว่าง ตอนนี้ก็พาทุกคนเดินเล่นนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆนะคะ แถวนี้ก็จะมีต้นพุทรานะคะ ต้นพุทรานะคะ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาก็พาเดินชมเล่นๆไปก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถเข้ามารับชมย้อนหลังได้นะคะ นี่เป็นต้นพุทรานะคะ เขาเรียกพุทราอะไรแบบแถวบ้านๆนะคะ ทุกคน จะให้ดูนะคะ อาจจะมีคนขึ้นเยอะนะคะ ทุกคน นี่นี่ก็จะเป็นพุทรานะคะ มีลูกแล้วนะคะ พุทราจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ไม่โตเป็นพุทราบ้านๆนะคะ พาชมต้นข้าวนะคะ ก็เป็นวิวทุ่งนานะคะ เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ สามนาทีผ่านไปนะคะ ทุกคนจะถ่ายนกแต่ว่าวันนี้นกน้อยนะคะ รถไฟนะคะ ดูรถไฟดีกว่า รถไฟมาพอดีเลยค่ะ ดูบรรยากาศรถไฟนะคะ ตรงโน้นตรงข้างหน้าเราจะเป็นสถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนี่มีรถไฟมาพอดีเลยนะคะ เห็นรถไฟไหมคะ <laughs> ถามใครไม่รู้นะคะ ยังไม่มีคนเข้ามา ทุกคนเห็นรถไฟไหมคะ เดี๋ยวเดินแล้วสั่นนะคะ ก็จะเป็นรถไฟนะคะ ตรงนู้นเป็นสถานีนะคะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นถนนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ <laughs> ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย <laughs> ลุงเขาทักทายนะคะ คนรู้จักกันนู่นรถไฟไปนู่นแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะซูม นี่เป็นรถไฟนะคะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมหนึ่งล้านหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าใครติดธุระปะปังอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ <laughs> นู่นรถไฟไปนู่นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งนาหมดเลยนะคะแถวนี้ เดี๋ยวซูม ส่วนตะวันของเราก็ยังส่องแสงจ้าเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นตะวันนะคะพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ เดี๋ยวนะมี <laughs> น้องออฟสวัสดีค่ะ ดาวมีไว้เบิงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มีใครอีกเนาะขอบคุณน้องออฟนะคะ น้องออฟพี่ขึ้นแป๊บเดียวถ้าทำงานอยู่มีธุระอะไรก็ตามสบายนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ น้องออฟพี่ก็ขึ้น <laughs> เรื่อยเปื่อย <laughs> ขึ้น อยากขึ้นก็ขึ้นนะคะ แต่ขึ้นแบบ ขึ้นแก้เหงานะคะ <laughs> พระอาทิตย์ยามเย็นบ้านพี่นะคะ เดี๋ยวนะแสงมันส่องแล้วมองไม่เห็นน้องออฟ มีน้องออฟเข้ามาคนเดียวใช่ไหมดาวมีไว้เบิงนะคะ ขอบคุณน้องออฟนะคะ นี่ทุ่งนาสวนพี่อยู่โน่นน้องออฟเห็นไหม นี่สวนมะพร้าวอยู่โน่นนะคะ <laughs> น้องออฟมีอะไรทำก็ตามสบายเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจพี่ก็ขึ้น นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ พี่ก็ขึ้นสิบนาทีของพี่เนี่ยแหละประมาณสิบนาทีเดี๋ยวพี่ก็ลงนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> เบิงเบิงน้ำล่ะ <laughs> เบิงน้ำครับ <laughs> มีมีต้นพุทราแต่ว่าเมื่อก่อนแถวนี้จะมีต้นไอ้อะไรนะมะขามเทศเยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนู่นจะเป็นสถานีรถไฟน้องออฟถ้ามานะมาลงสถานีรถไฟบ้านพี่ตรงนี้นะสบายเลยก็เดินเข้ามาก็ถึงเลยนะคะ <laughs> นี่สถานีเขากำลังก่อสร้างใหม่อยู่นะคะ นี่เป็นสถานีรถไฟ <laughs> พี่อูสวัสดีค่ะ <laughs> ขึ้นเหมือนเดิมอะค่ะพี่อูสักสิบนาที ถ้ามีธุระปะปังอะไรก็ตามสบายนะคะ ไม่ต้องเกรงใจน้องเลยนะคะ น้องออฟก็ไม่ต้องเกรงใจพี่นะคะ พี่อูก็ไม่ต้องเกรงใจน้องสาวนะคะ <laughs> ตามสบายนะคะ <laughs> ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณสองล้านดวงใจนะคะ <laughs> ใครลืมกดไลค์ให้พี่เนี่ย <laughs> น้องออฟดู <laughs> หรือว่าของพี่ไม่ขึ้นก็ไม่รู้เนาะ ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสามนาทีก็จะลงนะคะ สิบนาทีก็จะลงนะคะ พี่อูสวนน้องอยู่นู่นนะพี่อูนู่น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 อยู่นู่นไม่ซูมแล้วนะคะ <laughs> เอาลงเอาลงเดี๋ยวเบลอ <laughs> ขอบคุณพี่อูขอบคุณน้องออฟนะคะ พี่อูอันนี้จะเป็นต้นพุทราบ้านพี่อูมีไหมเป็นพุทราแบบบ้านนอกอ่ะพุทราลูกเล็กๆอ่ะเนี่ยเห็นนะเห็นลูกมันไหมนะเนี่ยค่ะลูกพุทราเห็นไหม <laughs> ใช้เห็นแล้ว <laughs> นี่ก็จะเริ่มเป็นดอกเนี่ยดอกพุทรานะคะ อันนี้คือดอกพุทราเริ่มจะเป็นลูกแต่ก็มีคนเขาเขาชอบเก็บไปกินกันนะไปเชื่อมอะค่ะตากแห้งแล้วก็เชื่อมนะคะหมากอะไรนะหมากทันใช่ไหมน้องออฟเรียกหมากทันเหรอคะ <laughs> กดแล้วครับเริ่มหนึ่งเลย <laughs> มันไม่มีคนมาดูอุ๊ยขอบคุณสิบ สิบล้านท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะเข้ามาอีกนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> เมื่อก่อนสมัยสิบห้าปีที่แล้วนะแถวนี้มะขามเทศเยอะแล้วก็พุทราก็เยอะนะคะอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นต้นมะขามเทศเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะที่ที่สวนมีอยู่สองต้นแต่ว่าเป็นไม่เยอะออกดอกเยอะแต่ว่าได้กินนิดเดียวนะคะนับฝักได้เลยได้กิน <laughs> นี่ก็เป็นพระอาทิตย์อ๋อต้นต้นนี้เป็นต้นพุทราใหญ่เอ้ยพุทราลูกลูกหล่นเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้หล่นพื้นนะคะนี่เป็นพุทรานะพี่อู๋บ้านพี่อู๋มีไหมหมากทันหมากทันใช่ไหมน้องออฟ <laughs> อันนี้เป็นหมากทันนะคะนี่คืออันนี้ต้นใหญ่นะคะอันนี้ต้นหมากทันใหญ่นะน้องออฟต้นพุทรานะคะทุกคนอันนี้ลูกเยอะแต่ว่าแต่ว่าร่วงหมดแล้วอ่ะนี่นี่นี่ลูกเยอะนะคะนี่เป็นต้นพุทราน้องฉัตรชัยแอนวันนี้ค่ะเลาะสวัสดีค่ะน้องฉัตรชัยแล้วก็น้องขาเลาะขอบคุณนะคะ <laughs> อะไรหมากทัน <laughs> กี่นาทีแล้วโอ้ยจะสิบนาทีแล้ว <laughs> คือนี่นี่พระอาทิตย์ <chuckles> ใกล้จะลับแล้วนะคะ วันนี้ออกสีสีเหลืองเหลืองทองทองจ้าเลยนะคะ ทุกคนเป็นบางวันจะออกอีกสีนะสีชมพูสีอะไร แถวนี้นี่นี่ประมาณนี้นะ <chuckles> มันพูดไม่เก่งเนาะ <chuckles> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ <chuckles> นี่ก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยแถวบ้านนะ ขอบคุณน้องฉัตรชัยแอนน้องขาเลาะนะคะอ่าน้องต้อม สวัสดีค่ะ น้องต้อม นี่มาดูนาบ้านพี่เด้น้องต้อม นี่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 นาบ้านพี่เห็นไหมเนี่ย <chuckles> แต่ไม่ใช่นาพี่นะนาคนอื่น <laughs> น้องควีนนี่โอ้ยดีใจจังน้องสาวมาอีกคนนะคะ น้องควีนนี่สวัสดีค่ะ ไม่สบายค่ะน้องควีนนี่ไปเที่ยวงานวังนารายณ์นะคะ พี่อูน้องต้อมพี่ไม่สบายนะ เมื่อคืนนะเจ็บคอนะคะ แบบเจ็บคอมากเลยเมื่อเมื่อคืน คืนคืนนะเมื่อคืนนั่นแหละใช่เมื่อวานนั่นแหละเจ็บคอมากๆเศรษฐีสวัสดีค่ะ คือเจ็บคอต้องกินฟ้าทะฟ้าทะลายโจร <chuckles> แต่ตอนเนี้ยดีขึ้นแล้วก็มีน้ำมูกนะคะ แต่ว่าไม่มีไข้นะคะ ไปไปงานวังนารายณ์ไปเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ไปไปหลายวันอยู่นะคะ ส่วนมากจะออกไปช่วงบ่ายแล้วอากาศมันร้อนนะคะ ไปเดินถ่ายโน่นถ่ายนี่อยู่นะคะ นี่เป็นขอบคุณน้องควีนนี่นะคะ น้องควีนนี่บอกว่าสวัสดีทุกท่านนะคะ น้องควีนนี่เป็นน้องสาวของพี่กาแฟเองนะคะ ทุกคน <chuckles> เป็นน้องสาวที่น่ารักของพี่กาแฟอีกคนนึงนะคะ ก็รู้จักน้องควีนนี่มาหลายปีแล้ว น้องควีนนี่อยู่ต่างประเทศนะคะ พี่แฟร์แต่งไทยงาม <chuckles> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเจ้า เศรษฐีขอบคุณนะคะ เศรษฐีก็สวัสดีพี่ฉัตรชัยนะคะ น้องควีนนี่ก็จุ๊บจุ๊บมานะคะ น้องต้อมก็บอกน้องควีนนี่สวัสดีนะครับ เศรษฐีก็บอกว่าพี่ช่างเบิร์ตดาวมีไว้เบิ่งก็บอกว่าหายเร็วๆครับ พี่สาวรักษาสุขภาพหัวเราะได้แบบนี้หายแล้ว <laughs> นี่ค่ะสิบนาทีแล้วสิบสองนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอลงไลฟ์ไว้ที่เอ่อตะวันตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นถนนเส้นทางที่ผ่านบ้านพี่นะคะ แล้วก็มันจะมีทางลัดเข้าในเมืองก็คือเข้าทางเส้นนี้นะคุณเลียบทุ่งนาไปทางนี้นะคะ ทางลัดมีทางลัดด้วยนะคะ ส่วนใครจะมาหาพี่มาทางสถานีรถไฟ <laughs> มาทางสถานีรถไฟก็ได้นี่เส้นทางสถานีรถไฟก็ทางนี้นะคะ นี่รถไฟเข้าเมืองไปไปนครสวรรค์ไปบ้านน้องต้อมก็น้องต้อมมาจากนครสวรรค์แล้วก็มาลงที่ที่นี่เลยนะคะ ที่สถานีบ้านพี่เลยลพบุรีนะคะ ก็จะถึงเลยเดินเข้ามานิดหน่อยก็เจอทุ่งนาก็ใช่เลยนะคะ <laughs> <laughs> น้องควีนนี่ก็บอกดูแลสุขภาพด้วยมีความสุข เอ่อ ขอบคุณมากค่ะน้องควีนนี่ขอบคุณมากๆ รักรักน้องควีนนี่นะคะ คิดถึงเสมออยู่ในใจเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณน้องฉัตรชัยแอนวันนี้ขาลอดด้วยขอบคุณน้องออฟด้วยนะคะ น้องออฟน้องชายที่น่ารักนะคะ น้องก้าวสวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องก้าวน้องก้าวมาทีหลังอ่าน้องก้าวดูพระพระอาทิตย์เดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ ท่านใดมีธุระปะปังก็ตามสบายนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะกับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจ ท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เอ่อ ใครอีกนะ <chuckles> น้องต้อมขอบคุณนะคะ น้องต้อมขี่นั่งไม่ใช่ขี่รถไฟต้องนั่งรถไฟมานะคะ น้องต้อมนะ น้องต้อมดื้อนะคะ นั่งรถไฟมาก็มาลงทุกคนสามารถมาหาพี่ได้ที่นั่งรถไฟมานะคะ ที่มาที่สถานีลพบุรีเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สถานีท่าแค <laughs> อุ้ยบอกสถานีแล้วนะเนี่ย <chuckles> ก็งั้นก็ขอลงเลยดีกว่านะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนี่ซูมให้ทุกคนดูนะ สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหมคะ เอ่อไม่ได้ใส่ประแจให้ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะพี่เอาโทรศัพท์มาถ้าถ้าออกมาจากบ้านแล้วก็ไม่ได้เอาเครื่องมานะคะ ขอขอบคุณเอ่อพี่อูนะคะ เอฟ ซี ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้านะคะ ขอบคุณดาวมีไว้เบิ่งน้องออฟบ้านนานะคะ ขอบคุณน้องน้องต้อมด้วยนะคะ เอ่อขอบคุณน้องควีนนี่นะคะ ขอบคุณน้องฉัตรชัยแอนวันนี้ขาเลาะนะคะ ใครอีกนะเศรษฐีนะคะ ขอบคุณเศรษฐีขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ สิบสี่ นาทีแล้วนะคะ เกินเวลาแล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ลงแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายน้องอ้อน้องก้าวน้องก้าวขอโทษน้องก้าวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบเอ่อแล้วก็กราบสวัสดีทุกๆท่านที่มาย้อนหลังด้วยกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องพินดี้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <chuckles> จุ๊บจุ๊บทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย